บักนาวลูกดกดกคัก แล้งใบมันหล่นเบิดเลย เหลือแต่ลูก ใบมันหล่นจนเบิดต้นเบิ่งแห้ง อากาศมันร้อน ลูกดกหลายเบิ่ง บ่มีใบเลยเนี่ย หล่นหมดเลย ลูกดกคักพุ้นนะ ลูกเต็มต้นเลย ร้อนจัดร้อนมากแล้ง ลูกดกอีหลีเลยต้นมะนาว มะนาว โอ้ย ฮ้อนหลายเบิ่ง น้ำก็เอาบ่อยู่ ใบมันหล่น พุ้นนะ ลูกดกคัก ดกดก ฝนบ่ตก ต้นมันแห้งเบิ่ง รดน้ำวันละครึ่งชั่วโมง ใบมันหล่น ใบมันร่วง ลูกน้อยๆ แน่ๆ ออกเต็มเลย พุ้นน่ะ ยอดก็ยังมีลูก ใบมันหล่น บรรยากาศรอบๆ บ้านพี่น้อง อากาศยามเช้า ฮ้อนหลายเบิ่งภู แม่ลาวปลูกไว้ ไหม้เบิด น้ำก็หดเอาบ่อยู่ ต้นหมาก บริเวณรอบบ้าน แล้งหลาย แล้ง แล้ง ต้นผักเม็ก ต้นผักเม็ก อันนี้ต้นผักเม็ก ต้นผักหวาน ผักหวาน หวานป่า